3 2 1
มานะครับพี่น้องครับ
เบิ่ง
อันนี้อาจจะ
ยาสูบบ่ไหว
อันนี้บางคนมาเขาว่าม่วงป้าตัวผม
เป็นก็เป็นบักม่วงกะล่อนครับ
ม่วงกะร่อนบ่
คนบอกกันหรอก
อันนี้ผมนะครับ
มันก็คือคน
วันนี้ม่วงครับวันนี้ม่วงครับ
มันเลี้ยงออกมันเป็นเอด
ตัวนี้ครับไข่ออกนี่มันจะเป็นออกมาจากต้นนะครับนี่ครับนี่ต้นมัน
กะล่อน
ต้นนี่เลย
เว้ยนี่มัน
โอ้ยจัง
นี่ครับนี่
เออซีมันเขาเบิ่ง
น้ำกินบาดน้ำกินน้ำกิน
เอาน้ำกินครับนี่กัดครับ
เออ
ก็ต้องล่างครับ มันจะกรอบในเนี่ยในนอก
เออ
ว้า
ว่ามัน
นี่ครับกัดนี่ครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ได้ครับ
เป็นไงครับ
รสหวานทานง่าย
สมครับ
เอาแก้วแก้วยกแก้วให้เบิ่งเนี่ย
แก้บเราย่างนี้บอกไว้
เจ้มเราครับเจ้มเรา นี่ครับเจ้าครับ เบิ้งนะครับเบิ้งดีๆครับ
นี่แม่
กินกับเราเสีย
อืมกลับมาครับ
เจ้าติดต่อตัวไว้ไปอีกซ่อง มันโง่ดีดิเจ้าติดต่อตัว
ไอ้ยาครับ
คนเบิ่งนี่คนเบิ่งนี่
ไอ้อยากต้องเลยครับไอ้อยาก
เขาติดตามเขาติดตามมา
นี่ครับบักม่วงกระร่อนครับม่วงป้าครับ
สั่งได้อยู่เลย
ข้างในครับเราเห็นครับ
เบิ่งดีดิเบิ่งบ่รู้เรื่องว่า
เขาติดเรื่อยๆ
ฟังบ่รู้เรื่องว่ะ
เออพวกนี้มันบอกยังวะเขาจะมาเบิ่ง
ฟังรอบเดียวก็ได้
เฮ้ยกด
ลองมาลองมา
รีบอีกรอบหนึ่ง
เขาเป็นพี่น้อง
ลองมา
มาฟัง
เอาน้ำโอเลี้ยงนะน้ำโอเลี้ยงน้ำโอเลี้ยง
เอาน้ำเลี้ยงไหม
โอ้น้ำโอเลี้ยง
เออน้ำเยอะกันได้
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
เขามากินเหล้าครับเขากินน้ำลำไย
มาครับ อันนี้
โอ้ทั่วเออ
ไอ้น้ำเยอะครับเป็นยังคือเอาเลี้ยงมาคือ
บ่อีดีบ่อีดี
เออน้ำลำไย
บ่อีดีบ่อีดี
เอาน้ำจืดครับเอาน้ำจืด
น้ำเปลี่ยนกับมี่
นี่ครับน้ำจืดครับครับไปเยี่ยมนะครับไปเยี่ยม
น้ำเชี่ยมไปทะเลเลย
น้ำเค็มทะเล
อ่าอ่าอ่าเงี้ย
เป็นไงครับรสชาติ
หวานรสหวานทานง่าย
หวานครับหวานมัน
รสหวานอะไรไง
ผมไหน
ไหนเบาออก
ผมได้เรา
ก็แคบนั่นแล้ว
โอ้ยต้องนี่เลยครับต้องมาหนาวว่ากันไหม